มาพี่น้อง มื้อนี้ป้าแจ่มสิพาหมกเขียดตะนาอีกเด้อพี่น้อง หมกเขียดตะนาป้าลาวไปจับมาเมื่อคืนนี่ล่ะ ตำแหลกหลายมันบ่แซ่บเพิ่นว่า ฮะ อันนี้ข่า กระเทียม พริก หอมยังไม่มา อันนี้ก็สิตำข้าวเบือ ข้าวเบือใส่จักหน่อย อย่าใส่หลาย เอาตรงบ่ลงกงเกงกับมะเร็งเกงกง ตำอยู่พี้สะเทือนฮอดพุ้นพี่น้อง โอ้ย ตำอยู่พี้สะเทือนฮอดพุ้น ย่างอยู่เฮือนถ้วยแตกอยู่วัดบ่เพิ่นว่า วินบ่พี่น้อง วินบ่ ข้อยนี่ปวดแขน เอ้า เสียงหยัง เรียบร้อยผัก หมกเขียดอีนา บ้านอื่น เว้ากับโทรศัพท์นี่ล่ะ นี่ไงหัวปลี ก็มีทุกอย่าง หัวปลีหมกใส่เขียดตะนาพี่น้อง โอ้ย เลิศ แต่ว่ารสชาติต้องรอดูกันอีกที มีหัวปลี มีผักชีลาว ผักชีลาว ต้นหอม ผักอีตู่ สุดยอดแล้ว แต่ว่าเขียดตะนาสิหลายท่อผักบ่ เขียดตะนาสิสมผักบ่ เขียดคุณนา นี่ หมกเข้าไปบัดนี้ แต่บ่ได้ขังไว้เด้มื้อคืนแหม เขียดตะนาแหม สิทันพออั่น ขี่ไป นี่
เนี่ยไฟแช็กเลย
เตรียมเครื่องเรียบร้อย รอคนเขียดตะนาอย่างเดียว
จอยไหม
อยู่นี่เลย ชั่วโมงเร่งรีบ ต้องลนใบตอง บ่มีแดดตาก แดดกำลังอ่อนๆ ยามมื้อเช้า ตากแดดบ่ทันใจ <laughs> เขากลับมื้อนี้บ่ซั้นจัน
เอ้า จะถามแม่ไหม มาถามอีกคืน
บ่ฮู้แหล้ว ก็น่าสิกลับมื้อนี้ตั่ว ก็บ่ได้มาอยู่โดนดอก มาค่ะ มาหมกปลาบัดนี้พี่น้อง โอ้ย ลืมให้เบิ่งผัก ผักสวยๆ ผักชี หัวปลี ต้นหอม ผักชีลาว บาดนี้ โอ้ย
ไอ้อูเก็บที่ไปต่อ
เขียดตะนาพี่น้อง ไฮไลท์เขียดตะนา นี่
อ๋อ จะโมงพี่อู เปิดเที่ยงบ่ คิดอยากได้ก่อน 2 โลเนี่ย
พี่น้อง เครื่องปรุงลงไป อุ๊ย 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 คือคืนชีพ คืนชีพ คืนชีพ เรียบร้อยแล้วก็สิมาหมกพี่น้อง หมกเขียดตะนา มาลุ้นกันสิได้จักหมก หมกวิญญาณเขียดตะนาหรือว่าสิมีเขียดตะนาอยู่ว่าสิเอาปลาใส่จักหน่อย มื้อแลงสิชวนพ่อไปจับอีกมื้อแลงป้าหมวยไปคราวเดียวแหมมื้อคืนแหม ได้ใส่ขวดมาเลย ชาร์จไฟไว้ ได้หนึ่งหมกแล้ว มาพี่น้องมาพิสูจน์กัน พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะ เขียดตะนา พุ่นน่ะ หมกบักใหญ่ เด้อ ข้าวเบียร์น้อย ข้าวเบียร์น้อยโพด ไหนชิมดูสิ สุดยอด สุดยอด มาเด้อพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อ